อ่าถือถือ
เอาครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับเราอยู่กับบ้านมีในช่องอีสานบ้านเองพี่น้องผมไก่เด็กน้อยเด็กดากมากเนาะพี่น้องเนาะ สามสี่ท่านมีอุปกรณ์ไอ้มาตาใส
ห้าของกระป๋องครับ
หาของกับปอมนุ่มเวียเห็นว่าพี่น้องจำแทบบ่ได้ใหญ่ขึ้นมาคักหลาย มีจักท่านสี่ท่าน บ้ามีขี่รถไก่ เห็นความเห็ดอีหยังอยู่มาตาป้าพุ่นละพี่น้องผมเลาะหนทางมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะบัดที่นี่ก็เลยคิดว่าอยากไถ่ชีวิตเพิ่นไว้ เพราะมันหายากไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเกิดไอเดียว่าอยากไถ่ชีวิตไว้ สิยอมสิยอมให้บ่สิ สิขายแม่นบ่เฮ้ยจังได
ขายครับ
ให้ซื้อๆอยู่บ่ ให้ซื้อๆให้อยู่บ่
บ่
บ่ให้สรุปว่าสิขายจักบาท
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าบาทพี่น้องผมเอามีจักตัว
เจ็ดโตครับ
เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวนะเบิ้งแล้วบ่มัดโกงเลย
ครับ
ขายสามสิบห้าบาทบ่ท่านตายจักตัวแม่นบ่
บ่
บ่ท่านตายจักตัวเอา บ้ามีใช้ชีวิตกันเอาไว้ปล่อยสิเฉียดอยู่บ่นี่
บ่
บ่เฉียดบ่ได้เงินบ่
ครับ
เอาสรุปว่าจักบาท
สามสิบห้าบาทครับ
เอาเฮีย <laughs> ด่างเฮีย สิไทยชีวิตกับความพี่น้องผม เดี๋ยวเบิ่ง จักบาทครบสามสิบห้าบาทเอา เอา ถือว่า บ้ามีสิไปปล่อยให้เห็นเห็นมันสิว่าบ้ามีซื้อว่าสิไปปล่อยมันบ่ปล่อยบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจบ่เครียดแม่นบ่นี่
บ่
เสียไปปล่อยวัดสินำไปขวางอีกอยู่บ่
บ่
เออในวัดห้ามเด็ดขาด อ่ะครับพี่น้องผมพุ่นอีกสองคนหนึ่งแล่นเข้าไปหรอ เอ๊เด็กน้อยเด็กดากพวกนี้พี่น้องผมกับ บ้ามี ขี่รถไกลมาบ้ามีว่าสิไปเบิ่งเพิ่นตึงแหเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นตึงแหแล้วเฮาก็ถือโอกาสปล่อยกัดปล่อยแถวนี้บ้ามีว่าเขาต้องนำไปขวางแน่นอนพี่น้องผมคิดว่าเดี๋ยวบ้ามีสิพาไปปล่อยในวัดเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่ให้หรือบ่อยู่ก็ก็แล้วแต่เขาก็อาจสิไปกวนก็เป็นล่ะพี่น้องผม เป็นหยังล่ะอีหยัง อีหยัง
ตาย
อีหยัง
ไอ้กองฟองตาย
กระปอมตาย มันก็จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะเป็น เป็นวิธีทางการทำมาหากินของผู้คนสมัยก่อนว่าเขาก็ได้สืบทอดวิทยายุทธมาจากปู่จากตาจากพ่อจากแม่เขาว่ามีบ่ฮู้แต่ว่าที่ฮู้ ก็คือเขาต้องเอาไปปล่อยนั่นล่ะอนุรักษ์สงวนไว้พี่น้องผมไปไปปล่อยนำกันกับบ่าวมี เอาโอเคเด้อตกลงกันแล้วนะ
ครับ
เอาเอาเอาโอเคโอเค เอามาบาทนี่ถุงเด้
ลุงเยอะยังกลับมาบอกอะไรครับ
ถุงจะกลับมาเอาสิเอาไว้ร้านเด้อถุงเด้อ
เอื้อนครับมึงจะไปหาของอีกครับ
ฮะ สิไปหาของบ่เหลียวสิเอาไว้ร้านน่ะนะก็คือว่าเอาอยู่ร้านรถเอาเดี๋ยวบ่าวมีสิไปปล่อยบาทนี่ ไปพี่น้องผมเพิ่นว่าเพิ่นตึกแหอยู่หั่นนะบ่าวมีอยากไปเบิ่งเพิ่นตึกแหสะเดียน แม่นครับจังว่าบ่าวมีขี่รถไกลเห็นเพิ่นอ่า บ้ามีขี่รถไกลเห็นถือถุงกับความ เห็นไม่กว้างก็ขึ้นว่ากับความรถล่ะก็เลยถามเบิ่งเด็กน้อยว่า เขาเป็นจังได สิขายบ่บ้ามีหูอยู่ได้ว่ามันเป็นสัตว์สงวนบาดนี้ บ้ามีเห็นจังซี่ก็คืออยากอนุรักษ์ไว้อยากปล่อยให้ลูกให้หลานเบิ่งต้องเข้าไปปล่อยวัดพี่น้องผมคันบ้ามีปล่อยอยู่นำฉากหลังแบบนี้มันอ่าจังซี่ มันคือสิบ่รอด ก็ต้องเข้าไปปล่อยในวัดเนาะพี่น้องเนาะก็ อันนี้แหละครับอันไหนบ่เฮ็ดได้บ้ามีเฮ็ดให้ บ่ได้ว่าสิเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อลองไปเห็นนำกันตอนปล่อย เอาครับ ไปเบิ่งว่าตึงแหแป๊บเดียวพี่น้องผม กับความเฮาบ่ตายเด็ดขาด บรรยากาศแนวนี้หายากพี่น้องเอ้ย โอ้นน่ะ บรรยากาศแนวนี้หาบ่ได้อีกแล้วพี่น้องผม สุดยอดเสลียเกิน ลงโดนแล้วบ่ครับนี่ เออเอา เอาขึ้นแล้วบ่เย็นนี่ ครับครับขออนุญาตเบื้องเนี่ยผมสิไปปล่อยกับปอมตัวเสลียนนี่เบื้องตึกแหโอ้ยตึกโดนแล้วบ่คุณพ่อเย็น สิขึ้นไปคือว่าว้าว
มันมีตัวเดียวนี่ละ
อุ้ยพี่น้องผม
บ่ทันคืน
อุ้ยให้ได้อีกแน่เลยนี่แม่
ฮะได้อยู่ตัวพระเจ้าห้องหมอบุญนี่
อุ้ยหวังว่าสิได้เด้อพี่น้องเด้อเอาบุญบ่ครับ เป็นม่องบ่ ม่องแม่นบ่ครับ
มอง
ม่องบ่คุณพ่อโอ้ยมันหมานคุณพ่อเอาบุญเฮาที่มื้ออื่นบุญหยังคือบุญพระเวท
บุญยังบ่นี่นี่ประเทศ พอเขาเจะเฮ็ดกุฏิหน่อย
โอ้เฮ็ดกุฏิน้อยเฮ็ดกุฏิน้อยอยู่วัดเฮาก็มาหาอยากหากินเนาะครับพี่น้องเนาะ อืม โอ้บักใหญ่พี่น้องสาธุเห็นอีกแน่แม่ เห็นอีกแน่แม่พี่น้องผม หาปลา ท่ามกลางอุณหภูมิบ้ามีว่าบ่ต่ำกว่า สามสี่สิบองศาละคันฮ้อนปานนี้ ขอให้ได้เด้อครับเด้อ โอ้ตัวบักใหญ่เนาะครับเนาะแต่ตอนนั้นกินเป็นสิบคนก็ยังเหลืออยู่เด้
เออห้องปลามันบ่ได้เอาจักเทื่อมันบ่ได้เฮ็ดบุญ
หมูปีไก่ก็เห็นเพิ่นเอาอยู่ดิแต่ว่าบ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้แต่ว่าเพิ่นตึงแห ปีไก่ก็มาท่ายอยู่อยู่เจียนกินข้าวปลานำกันอยู่ ใช่บ่ครับ ผมบ่ อยู่บ้านทางสร้างนี่แล้ว โอ้อัน ได้ยินอันเอรัชนีที่เฮ็ดงานอยู่บ่ตัวเฮานี่ล่ะบอกว่าเพิ่นตึงแหเด้อว่าซั่นสนใจบ่ว่าซั่นก็เลยมาบาดชี้กายมาเห็นเด็กน้อยคว้างกับปอมเลยขอซื้อเพิ่น
เข้าทางเลย
สิซื้อไปปล่อย ครับ
ได้อยู่บ่ เขาได้อยู่บ่
เจ็ดตัว เขาว่าเขาขายสามสิบห้าตัวละห้าบาทพุ่นเด้ <laughs> ตัวไหนก็ให้เขาตัวเขาสิปล่อย
ซื้อเขาเบิดหรือบ่ล่ะ
ซื้อทั้งเจ็ดตัวแล้วครับปล่อยพุ่นเด้นำมาอีกเสืออยู่ห้ามลักเอาเด้อ นำมาเสืออยู่พุ่นพี่น้อง เออห้ามลักเด็ดขาดมาเบิ่งปลาได้ ตัวละห้าบาท
ห้าบาทเอาไปอยุตลาดนั่น
เอาพี่น้องผมเหมือนเดิมคือเก่าคุณพ่อไก่เฮา คันว่าตามาเส้นมันไผ่ต้องพ่อเล่าเนาะครับนอกจาก
โอ้ไม่ยัง
ปานว่านัดกันไว้ในยามใดก็ได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง
อ่า
มาหยังล่ะคุณพ่อ
เออมานี่ละเอาปลานี่ละไป
น้ำเพิ่น เอาป่า
เฮ็ดงานส่วนร่วมอยู่วัดนี่ละ
เป็นงานส่วนร่วมอยู่วัด
อ่าเอาไปสู้พี่สู้น้องกิน
ครับผมบ้ามีขอไปกินน้ำได้บ่
อ่าเอาอันนั้นน่ะคันมันได้อีกก็ได้บ่เป็นหยัง
เอาครับบ่ได้อีกก็กินบ่ได้เด้สันคุณพ่อ
เออคันบ่ได้อีกก็ไปกินวัดพุ่นแล้วนำเขาเจ้าพุ่นแล้วนำไทบ้าน้
โอ หมายถึงกันได้อีกเข้าไปสามารถไปเฮ็ดกินวงนอกได้
อีกอยู่
โอ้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 พี่น้องผม
นั่นนะ เขาจะเอาไปเราเดได้สองตัว
คุณพ่อคุณพ่อไก่ฉายาเห็ดดับเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไว้อย่าว่าพักคราว
พี่ภาษากับพี่ภาษาลงไปบุกตะลุยคือหยังนี่ตัวเพิ่น
เอา
เออพี่ภาษาพ่อใหญ่นั่นเกิดว่าได้ฉายาจังสี่คิดเบิ่งเอาโลดไป
เพราะนั้นยังไงพ่อ
แม่นว่าครับ
คุณมีอยู่ที่ว่าป้าพิซซ่าพ่อใหญ่ไก่เพิ่นยังไหวอยู่โอ้ย
ครับพอเขานั่นบอกเลยว่าพี่ภาษาพ่อใหญ่ไก่ ข้าวแล้ว
อืม
ครับผมช่างเพิดครู
ห่วยบ่ก็ไม่อยู่ในนี่จักบ่กี่ต้น
เออเอา ครับ
นี่ไผมองนั้นมันเกิดเหตุใด
ครับผมนำทีมโดยอ่าพ่อกำนันของเฮาเนาะพี่น้องเนาะกำนันตำบลไผ่เฮา
แต่ว่าไม่หลงพ่อ ไปกันขึ้นไม่หลง
ใกล้สารสิทธิ์แล้วมันบ่
เออว่าไกลไปแล้ววัดแอวอยู่แถวนี้ละ
<laughs> ครับ มองเพิ่นอยู่ทางใดบุญ
เรื่องล็อกลงหันเลยบักว่างมาพอเลยเหยียบตาย
ครับไอ้ ขันมีบุญมีงานเฮาจังลงแม่นบ่ครับพ่อกำนัน
ซัก
แม่นแม่นถ้ามีบุญมีงานมีงานอยู่ในบ้านในหยัง
อืมบักว่างมันหนวดเลยจะขึ้น
พี่น้องมาตุ่มมาห้อมกันก็คิดอยากปลาก็มากิน
กินในเจ้าของเสียเงิน
โอ้ครับผมครับผม
พอมันอยู่ดีแต่ว่าผันบ่
ก็ถือว่าพ่อได้จอมอยู่ผมถือว่าปลาตัวใหญ่คักอยู่เด้นี่สาแบบนี่ถือว่าอนุรักษ์กันไว้ได้ดีอยู่ครับผม
ไม่เห็นมันตอนมันหล่ม นอนลง
ยามมี
ถ้าบอกว่าเห็นตายสิเลยบุญ
เขาก็ไปหาพันมามาไปไว้
วางหนวดท้องให้
โอ้ครับปล่อยทดแทนพร้อมแม่นบ่ครับ
แม่นบางหันจังหวัด
เรื่อง
ที่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากประมงเพิ่นมาปล่อยอยู่ประมาณ เกือบแสนตัว
อยู่บ่อนี่บ่ครับ
แม่น
บ่อนี่เกือบแสนตัว ป้าดพี่น้อง
มาปล่อยก็ได้
บ่อยากพาคันสมมุติว่าเฮาเลี้ยงได้แต่ว่าคันเลี้ยงได้ก็อันตรายอย่างหนึ่งพี่น้องผมก็เอาหัวอาหารมาว่านเขาว่านลงนี่มันก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
แต่มันก็ก็มาปล่อย
อันนั้นก็บ่จัก
ก็จักบ่รู้ว่ามันสิเหลือซ้ำใดเพราะว่ามันก็สิมีสิ่งที่มากินมา
ครับนกหนูปูปีกไปแล้วพี่น้องผมส่วนคนก็อย่ามาหาอยากหากินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นสาอ่าส่วนร่วม เพิ่นไว้ถ้ามีงานมีการยังเฮ็ดสู่หมู่บ้านสู่ตำบลกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาลักเอามันก็บ่แม่นล่ะเอาเว้าตรงๆ เอาพี่น้องผมเพิ่นกะตีตุ่มๆอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะส่วนเฮาต้องฟ้าไปปล่อยกับปอมถือว่าเอาบรรยากาศ ผ้ามวลผ้าซืนกลับมาอีกก็หวังว่าเพิ่นสิได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาจังเฮ็ดคลิปใหม่ เพิ่นก็สิบ่ทันขึ้นง่ายปานใดล่ะที่บ้าวมีว่า ไปเฮาไปปล่อยกับปอมดีกว่าเทียกับปอมตาย บัญชี ว่าบ้าวมีหาโอกาสเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็บ่แม่นฟ้าวไปพี่น้องผม ไปพี่น้องผม เฮา ต้องเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเสแสร้งก็บ่ได้ คันสิ่งใดมันควรบ่ควรเฮาก็ต้องฮู้ล่ะครับ บ่าวมีไปอ่านเบิ่งมันก็ เฮาสิปล่อยฟังใดดีบ่าวมีว่าทางพี่ซะ อื มันมีกงไม้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ผุนห้างต้อเพิ่นคันพี่น้องสมาชิกท่านใดจำได้ก็สิเห็นเนาะครับเนาะว่า ห้างต้อห้างนี่นั่น ห้างต้อห้างนี่นั่นบ้ามีเคยพามาถ่ายแล้วทีหนึ่ง เอาเกินห้างแล้วพี่น้องผม นี่พี่น้อง นี่ห้างแล้วเพิ่นสิตัดไปเขียนไว้ยุกุติเนาะครับเนาะคือว่ายุสลาอ่ายุสลาการเปลี่ยนของเฮาพี่น้องผมห้างต้อบักใหญ่พี่น้องเลย มาบาทนี่ ด้วยบรรยากาศจังสี่เฮาคันสิปล่อยไว้จังสี่ก็น่าสิดีเนาะพี่น้องเนาะคันเฮาปล่อยไว้จังสี่ คันสิไปปล่อยแกนั่นก็เป็นตะเลียนออกทางนอกนี่ ปล่อยอยู่น้ำกกใหม่นี่ดีกว่าน้ำมูนี่ สิมีแนวมากินมันอยู่บ่ คุณแม่เตือ คุณแม่เตือ ปล่อยจังไดล่ะ อืม อืม เอาว่ามีสิปล่อยไปต้นคูยังสี่ซะมันเรียนขึ้นง่าย เอา โอ้ยขออนุญาตเปิดถุงก้อนพี่น้องเลย นี่ละสัตว์สงวนเขาก็ควรสิสงวนไว้เด้อตัวนี้เป็นจังไดบุนี่คือเหย้าเทบุพี่น้องผมคือเขาหาคาอยู่บ่เด็กน้อย เอาพี่น้องผมหวังว่าสิออกไปแล้วก็ขึ้นก้องไม้ให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะออกไป โอ้ย หยากมันก็ยานคือว่านะพี่น้อง เอาไปลูกเมียแล้วขึ้นไป ขึ้นไป เอาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเอิ้นปอมแดงพี่น้องผมนี่นี่ปอมแดงนี่กับปอมข้อแดงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับเขาเอิ้นกับปอมข้อแดงพี่น้องผม ไปย่างสวยงาม เอาไปตัวหนึ่งแล้ว ใส่อีก ออกไปโอ้ โอ้เพิ่นนี่อยากแคะพี่น้อง อยากแคะเว้ย เอาไป ตัวที่สามออกไป เอาบุญน้ำกันพี่น้องผม เอานี่เด้ แล่นขึ้น ขึ้นปั๊บนี่พี่น้องผม นี่ตัวที่สามเนาะพี่น้องเนาะเอาตัวที่สี่ออกไป โอ้ยอย่าว่าหักขาถูกไว้เล็กหน่อยก็ได้ โอ้ยพี่น้องผมเหย่าเลยตัวนี้ เหย่าเลยพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นปลอมไหมเด้อนี่แม่นบ่พี่น้องผม มีแห้งขึ้นไปบ่ล่ะลูก ปล่อยปลอมพอ แม่น เจ็ดตัว โอ้ยตัวนี้ข่อยว่ามันตายนั่นแหล้วแต่เสียดายแท้
ใจเรา
เออบ่ทันตายบ่ทันตายแต่ว่าเอาน้ำมาพ่มบ่เนี่ยตกล่ะ
เพื่อนดอกมันสิเพื่อนดอก
ที่ฟื้นให้ข่อยบ่ล่ะอย่างนี้หายใจอยู่เด้
เจ็ดตัวจี
โอ้ยสิขอเขาก็บ่ให้เด็กน้อยเขาขาย
ว่าได้ดิ
ก็ว่าสิขอเขานั่นแหละ
เขาว่าให้ดิ
เอาเลียนขึ้นก็ไม่เออโอ้ตัวนี้วางอยู่วางอยู่ พี่พี่น้องผมสองตัวนี่เห็นนับด้วยครับพี่น้องนับซอยกัน
พี่หนึ่งสองพี่แรกขึ้นไปเบิดหรอก
หนึ่ง บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังก็ให้ไปนั่นละเอามาปล่อยคักๆเนาะ หาเบื้องยากนี่แหล้
พี่พี่พี่มันภาษาขึ้นไป
ว
มันแรงขึ้น
อืมโอ้ยตกแล้วก็มี
มันก็สิขึ้นดอก
อย่าไปไล่มันพออย่าไปไล่มันอย่าฝ่าไป ให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วก็ มันมันเบิดแห้งเลยบูอย่างนี้
ว้ามันอยู่ในสูง
อืม ก็ไว้โดนนี่แล้ว โอ้ยตัวนี้ไหม หายใจอยู่ดิเอาน้ำมาพ่มมันบ่เหรอ
บ่บ่บ่ ขึ้นดอก
เออ ขึ้นขึ้นเลยว่าตัวโตขี้ดินว่าหัน
เออนี่เด้ ปวดอยู่นี่
เอานับพี่น้องผม
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อหนึ่ง ใช่ล่ะเอาสอง
พี่ตัวนึง
สองตัวแล้วเด้อพี่น้องผม ใช่ล่ะคุณพ่อสอง สามพี่น้องผม สามตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะดีดีดีพุ่นใช่ล่ะตัวสี่
เสียงขึ้นหอดไปหรอคุณ
เอา สี่ สี่พี่น้องผม
ที่ขึ้นหอดไปพี่ตัวที่พี่
ไหน ขึ้นฮอดปะโอ้พูดพี่น้องเดี๋ยวซูมให้เบิ่งมาไปไม่กว่าหมู่แท้ พูดอ่ะ เห็นว่าพี่น้องผมพูด ใช่ล่ะ จับตรวจปวดอยู่พุ่นละพี่น้องเอาไปขอให้รอดปลอดภัยทุกตัวแล้วครับ ห้า หก ห้านี่เนาะครับเนาะห้า หก เจ็ดแต่ว่าตัวนี้นี่หายใจอยู่มันหังบ่มันบ่ทันเศร้าเมื่อย แสดงว่าควางได้ตั้งมื้อเช้าเป็นกระป๋อมแดงพี่น้องผมนี่แหละกระป๋อมแดงเขาเอิ้น มันต้องขึ้นมาคือสิบ่คาบหรอกเนาะพ่อเนาะตัวนี้น่าสิเป็นปอมไหมนี่ เป็นลายข้างน่าสิเป็นปอมไหมอันนี้ปอมแดงอยู่ทางล่างนี่ อืมพี่น้อง นี่แหละครับ การอนุรักษ์มันก็บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆที่กระทำบ่ตั้งใจ เอาขึ้นไปมันเลียนขึ้นไปบ่อะไรอย่าง โอ้ยเอาไปสูงๆเนี่ยเถอะ เอาพี่น้อง ตัวมันขึ้นสูงแล้วมันก็ไข่อยู่ เมียเอามันเมียปล่อยมันผักสะก่อนพี่น้องผม ปล่อยผักสะก่อน เฮ้ยวะ
ให้น้ำมันเนี่ย นี่ไง
ไอ้น้ามันบอกปูเอานมัสการครับปู
เรียกตัวเลย
เจ็ดตัวปู ตัวเลี้ยนขึ้นไปเรื่อยอยู่ตัวหนึ่งสุดปัดหลด
เริ่มใหญ่แล้ว
ตัวนี้นี่ไม่เห็นยังไงปูบ่ท่านตายดิ
ก้อนตายแล้วเดี๋ยว
ปูไอ้ไอ้ม้วนปูอันนี้มันเป็นหยัง บ่ท่านตาย สิปล่อยใส่คือสิพ่มน้ำบอกก็แล้วแต่ปูแล้วครับ
ว่าเขาหักขาตี
บ่หักบ่หัก บ่หักครับปู ฝากปูครับ
เฮ้ยมันตาแตกนะตัวนี้เนาะ นี่เขาจะตาแตกว่าไงมันนี่
อื
มันเจ็บหลายตัวนี้
ม ครับถึงน้ำมันกาสิขึ้นก็เป็นละปู นี่ตัวนี้ก็สิรอดอยู่นี่คันมันได้คาบจังสิผมว่ารอดอยู่นี่
หลอดอยู่ทางคนอันนี้มันก็หลอดแล้วอันนี้มันลอยไปเลย
ครับ นี่นี่แล่นได้แล้วแล่นได้แล้ว
ตัวนี้มันลอยไปเลย
โอ้ย สิว่าจังใด
ข้างมันมือนะฮะมันหลอดไง
ครับครับเออคืออยู่ปู อันนี้ ก็อยู่นี่ ดี โอ้ยเสียดายพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ปล่อยกับปลอมครับ รอดเอามาปล่อยวัดน้ำปูเพิ่นสันดี
แม่นดอกมันบ่ปล่อยวัดบ่หยังเลย
ก็ถามเขาแล้วก็คันอยู่ในวัดสุสิมาเอาอยู่บ่ว่าซั่นบ่ว่าซั่น คันสิเอาซื่อๆขวาเขาซื้อเขาบ่ให้ มันก็ต้องซื้อยับ ครับอย่าว่าบ้ามีซื้อบ้ามีขายอีหยังเด้อมันบ่แม่นนี่คือเด็กน้อยเฮาให้เป็น ขวัญกำลังใจเขาซื้อก็เว้าซื่อๆซะเนาะพี่น้องเนาะคันขอซื่อๆมันบ่ให้ มันหวานไปของว่าเมียว่าซั่น ก็เลยจำเป็นต้อง ให้สินน้ำใจเข้าไปซื่อๆแล้วก็ เอามาปล่อยอยู่วัดพี่น้องผมซึ่งก็ต้องขอบคุณปู่สุดพนำ โอ้ย หวังว่าสิรอดคู่โตเนาะพี่น้องเนาะเอ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านของเองผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเยี่ยท่าทางสิบ่สุภาพที่บอกไปหรือว่ามีคำแนะนำดีๆแบบใดก็บอกบ้ามีเด้อครับเด้อมันบ้ามีเฮ็ดแบบนี้ บ้ามีบ่ฮู้อีหลีว่ามันผิดกฎหรือบ่ผิดกฎหมายอีหยังแบบใดพี่น้องผมแต่บ้ามีเห็นแล้วได้ยินแต่เพิ่นว่าอนุรักษ์ห้ามจับห้ามใด เห็นแล้วก็ขอใช้ชีวิตจากเด็กน้อยมากครับมาเด็กน้อยเขาก็สิบ่ฮู้แหละครับคำว่าเด็กน้อยเขาบ่ฮู้เขาฮู้แต่ว่าตะปูตะยาตะพ่อตะแม่เพิ่นพาหาแต่เป็นเด็กน้อยก็เขาก็หาไปอยากไปกิน แต่ว่าพอในเมืองมันหายากขึ้น มันเบิ่งยากบ้ามีกับอ่าไทยชีวิตมาปล่อย กับบ้ามีกับหวังว่าอันคลิปนี้สิบ่ผิดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะทางเจ้าหน้าที่คือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเมืองอยู่ก็ให้เห็นถึงความตั้งใจเด้อพี่น้องเด้อเด็กน้อยก็อย่าไปว่าเขา ที่เห็นเอาเงินให้เด็กน้อยนั่นก็คือ ก็ขวาเขานั่นล่ะพี่น้องผมก็ขวาเขานั่นล่ะเงินไก่เขาไปซื้อขนมซื้อๆดอก เนาะครับเนาะเงินไก่เขาไปซื้อขนมซื้อๆก็ ขอกระปอมเข้ามา บ่ได้ซื้อได้ขายกันอีหยังหรอกครับ ขอ ลูกขอหลานเขาเอาขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม ใช่ละแลนขึ้นตัวนี้ก็ต้องพักฝืนซะก่อน ตัวนี้ ต้องพักฝืนซะก่อนพี่น้องบ่พักฝืนบ่ได้ อืม กับหวังว่าอยู่นี่หมูหมากาไก่ก็บ่หายบ่ได้นะน่าสิรอดอยู่ โอ้ยขึ้นไปยังสิรอดแล้วพี่น้องผมพุ่น โอ้ย บ่เฮ็ดอีหยังฟ้าวเลียนคักเทียน นั่นอีกตัวหนึงนั่น นั่นอีกตัวหนึง แล้วพี่น้องเนาะกันหวังแล้วอีกตัวหนึงนี่ว่าต้องห่วงพูดพูดคุยตุยไปหรอ สอดมับกันขึ้นไปสูงหลายกัแล้วกะกานี่ล่ะพี่น้อง โอ้เพิ่นนี่ว่าท่านขึ้นพี่น้องผมลี่ดี ลี่ดีอยู่เพิ่นนี่ พูดนะ ยีธรรมดาบ่พี่น้องผม อืมเคยเห็นบ่เมียบ่เห็นมาเห็นชัดๆนี่ปลอมข้อแดง
โอ้ปอมแดง
แม่นโอ้ยสุดยอดอีหลีเหยียบบ่เห็นเหยียบบ่ทันผู้อื่นได้ไปเขาก็จะอาจจะเอาไปเฮ็ดยาเฮ็ดกินน่ะนะ
เลยมาจากตัว
เจ็ดพุ่นแล้ว อืมเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ เห็นบ่สันเฮาก็เห็นเฮาก็ได้ชื่นได้ชมแม่นบ่ ไปขึ้นไปซะ แล่นขึ้นเอาโอ้ไวแท้ๆเว้ยว่ามันสิบ่กล้าขึ้น อยากให้ขึ้นสูงๆน่ะนะบ่ท่านอยากให้อยู่ต่ำย่านเล็กน้อยมาพออีกไปขึ้นไป อืม เอาไปโอเคพี่น้องผม อันนี้คือว่าไปน้ำมูเย็นเป็นจังไดมันเมื่อยบ่